เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้า Smile Thailand
วุฒิสภาผวา รีบประชุมและรีบกลับตั้งแต่บ่ายสองโมง สถานการณ์เป็นอย่างไร ถามคนในที่เกิดเหตุ สวัสดีครับ สวสมชายแสวงการครับพี่เอครับ
สวัสดีครับคุณวาสนพงศ์
ครับ
เอ็มร้อยห้าครับ
ครับ เมื่อวานเป็นไงครับพี่เอครับ
ก็การประชุมเสร็จเร็วตามปกตินะครับ
อ่า
แต่ว่าไอ้ไอ้ข่าวที่ประเมินตามปกติคือ สิบเจ็ดนาฬิกาเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ในฐานะที่เคยเป็นเลขาวิปก็จะประเมินเผื่อไว้นะครับถ้ามีการอภิปรายยาว
ครับ อือฮึ อืมอืม
แต่เมื่อวานเนี่ยเอ่อมันมีสองวาระสำคัญคือการเลือกให้ความเห็นชอบคณะกรรมการปปชซึ่งใช้เวลาประมาณสักชั่วโมงเศษ
อ่าครับ
แล้วก็รวมนับคะแนนด้วยอีกก็เบ็ดเสร็จประมาณสองชั่วโมง
ครับ
เอ่อก็ ต่อด้วยแต่งตั้งคณะกรรมาธิการสามคณะเพื่อตรวจสอบประวัติสำหรับผู้จะดำรงตำแหน่งปปชอีกสองท่านแล้วก็กกตอีกหนึ่งท่าน
ครับ
แล้วก็ตามด้วยการให้ความเห็นชอบคณะกรรมการคตงซึ่งก็ไม่มีผู้อภิปราย
ครับ
แล้วก็ลงมติเสร็จประมาณ บ่ายสองพอดีครับ ผมก็ดูนาฬิกาตอนนั้นนะครับผมก็ยังคาดหมายว่าเร็วกว่าที่คาดประมาณหนึ่งชั่วโมงเพราะผมคาดว่าจะเสร็จประมาณบ่ายสาม
ครับ อืม ห้า
นะครับ ก็ วุฒิสภาก็ก็ก็เสร็จก็อ่านพระบรมราชโองการปิดสมัยประชุม
อืม
นะครับทุกทุกท่านก็กลับหมดแต่ผมเนี่ยออกกลับมาตอน สิบหกนาฬิกาเนาะ
ครับ
ก็ตามภาษานักข่าวก็จะคอยดูว่ามีอะไรเกิดไหมขึ้นไหน <laughs> ก็ออกก็ถือว่าน่าจะออกเป็นคนสุดท้ายของสวแล้วก็
<chuckles> อ่า
ทราบจากท่านรองประธานอีกท่านหนึ่งท่านที่สองก็ก็ออกมาตอน สิบหกสามสิบก็ดูเรียบร้อยเจ้าที่เรียบร้อยก็เราก็ออกมาครับก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรการชุมนุมก็เป็นกิมมิคธรรมดาครับก็นัดหมายกันเป็นสัญลักษณ์เท่านั้นเองครับไม่มีอะไรครับ
ครับ ห้าห้า ครับ คือผมเห็นคนคนคนที่ไปชุมนุมเนี่ย
มี
คือภาพถ่ายมันแคบมากพี่เอ๋ครับ คือประมาณมีประมาณสักสองสามแถว ก็ก็ก็เลยประเมินว่าคนน้อย น้อยไหมครับพี่เอ๋ครับ
น้อยฮะนักข่าวมากกว่าคน
นั่นสิ
นักข่าวนักข่าวกับ คนขายของมากกว่าคนชุมนุม
โอ้โหคนขายของน่าสงสารนะคนมาคนกลับ อืม
ใช่แต่ว่าแต่ว่าก็
อืม
เอ่อพวกนี้เขาเรียกอะไรที่ที่วิ่งไปวิ่งมา
<chuckles>
<laughs> ก็ก็ไม่เป็นไรแล้วก็คนชุมนุมน้อยเนี่ยเนื่องจากว่ารู้อยู่แล้วว่าไม่มีผลอะไรต่อ
อ่า อ่า ฮะ
ต่อวันที่จะโหวตนะครับก็ยังอีกไกลมากทีนี้เอ่อก็เป็นการเคลื่อนไหวในเชิงสัญลักษณ์ที่ต้องการเอ่อให้เห็นว่า
ครับครับ
กดดันมาที่วุฒิสภาความจริงกดดันไปชุมนุมที่ไหนก็ได้นะ
อือฮึ
แล้วก็แสดงสัญลักษณ์ที่ไหนก็ได้แต่ว่าต้องมาใช้ที่หน้าสภาซึ่งก็ไม่เป็นไรก็เหมือน
อืม ฮะ
ทั่วๆไปนะครับอันนี้ก็ไม่มีปัญหาเพราะ
ครับ
ที่ว่าไม่มีผลเพราะการโหวตยังอยู่วันที่สิบห้าสิงหาคม
ครับ
นี่วันนี้เมื่อวานครบเก้าวันวันนี้ครบสิบวัน
อือฮึ
นะครับเป็นการเดินเกมรุกอย่างรวดเร็วของเอ่อ <coughs> วัยรุ่นใจร้อน
<chuckles>
ถ้า <coughs> ทำไมเราจะไม่ได้กลิ่นลมลมแรงเนาะ
เออ
ที่เรากังวลคือลมเนี้ยมันมันไม่ได้เป็นลมที่มามีวิศวกรบางท่านท่านก็เขียนดีเนาะ
ฮะ
ว่าคนรุ่นเก่าเนี่ยจะเป็นการใช้ประโยชน์จากลมที่เข้ามาเป็นกังหันลมใบพัดเป็นกระแสไฟฟ้าหรือท่านจะทำตัวเป็นกำแพงต้านลม
โอ้ ฮะ
ถ้ามันเป็นลมที่สำหรับการใช้ทำการเกษตรก็ดี
อืม
ทำให้มีฝนตกมีอะไรเราก็โอเคแต่ถ้าลมที่มันมาใช้ทำกังหันลมก็ดีอีก
อืม
แต่ขณะนี้ที่เรากังวลเนี่ยเราคิดว่าเป็นลมทอร์นาโด
อือฮึ
มานะครับ
อืม
เอ่อมันมันมันเอามาทำกังหันลมไม่ได้หรอกครับ
ฮะ
ถ้ามันเป็นลมทอร์นาโดเนี่ยมันพังหมดอะนะครับกำแพงก็อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับกันคนที่อยู่ใต้ลมนะครับถ้าถ้าสมมติลมนี้เป็นทอร์นาโด
ฮะ
นะครับแต่ถ้าลมนั้นมาตามสมควรอย่างเหมาะสมใช้ประโยชน์ได้พวกผมก็คุยกันนะครับหลายคนเอ่อก็เห็นจากลมแล้วมาน้ำเนี่ยนะมันก็เปรียบเหมือนน้ำไหลไหลเชี่ยวที่ฝนตกหนักมาสั่งสมมาระยะหนึ่งสี่ปีเนี่ยก็เป็นน้ำบนเขาที่จะไหลลงมาถ้าเราเห็นว่าน้ำเนี้ยจะเป็นประโยชน์อันนี้ผมพูดต่อคนรุ่นใหม่และคนรุ่นเก่าหรือคนที่ตัดสินใจเพราะเลือกพรรคก้าวไกลอันนี้ต้องพูดตรงๆนะครับเพราะหนึ่งพิธาหล่อเก่งภาษาอังกฤษดี
ครับ อือฮึ ฮะ ครับ
นะครับแต่อาจารย์สมเกียรติทักนี่ดีมากนะ
โอ้ ผมกำลังจะ
ทำให้ผมไป
เออ ระลึกนึกถึงท่านอยู่ แล้วก็ฟังที่ ที่ท่านออกมา มาวิพากษ์การให้สัมภาษณ์ของคุณพิธากับสื่อต่างประเทศ แล้วก็มีบางประโยค มีบางมุมที่ ที่อาจารย์สมเกียรติ อาจารย์สมเกียรติขีดเส้นใต้ไว้ อ่า พี่เอต่อครับ พี่เอท่อนไหน
ชัดชัดชัดเจนมากผมผมผมดูสองรอบสองคลิปนะ
ครับ
ผมดูและและคนที่เขียนว่าต้องจัดการความสัมพันธ์ระหว่างสถาบันพระมหากษัตริย์กับมวลชนผมเขียนเอง
อืม อื
ผมเป็นคนเขียนนำเองเพราะว่า
อๆๆฮะ
<coughs> คำมันมันเขียนในตอนที่เขาโปรยหัวมาตอนแรกเนี่ยไม่ชัด
อือฮึ
แต่พอดูภาษาอังกฤษนะครับ
ครับครับ
ระหว่างสถาบันพระมหากษัตริย์กับแมสเนี่ยมันชัดมาก
ฮะ
นะครับเขาเขาจะต้องจัดการไอ้
ฮะ
relationship relationship ใหม่เนี่ย
ครับ
เพราะคำที่อาจารย์สมเกียรติซึ่งจบที่อเมริกา
อือฮึ
นะครับ
ค่ะ ท่านเรียนที่
เอ่อเอ่อแล้วแล้ว
ที่อินเดียแล้วไปอเมริกา
แล้วตอนนี้ท่านก็ยังอยู่ที่อเมริกานะ
ครับครับ
ตอนนี้ท่านยังอยู่ที่อเมริกานะครับ
ครับ
เอ่อเป็นต้องถือว่าเป็นผู้ปฏิวัติวงการสื่อนะครับ
อือฮึ อือ ๆ
ท่านท่านเขียนแล้วก็มาออกคลิปอีกรอบหนึ่งนะรอบแรกใส่หมวกแดงรอบที่สองไม่ได้ใส่เนี่ย
ครับ ครับ
ผมก็ดูอีกเอา wording เดิมมานะครับก็ชัดเจนมากนะครับว่าคุณพิธาเนี่ยพูดในขณะที่กับสื่อต่างประเทศเนี่ยไม่เหมือนกับสื่อไทยชัดเจนมาก
ฮะ ครับ
แล้วพูดอันเนี้ยทำให้เห็นว่า กรณีที่คุณพิธาพูดพูดออกจากเขาเรียกอะไร จากจากใจเนี่ยนะ
อือฮึ
มันอันตรายนะมันอันตรายเพราะว่าแสดงว่าแกคิดอยู่อย่างนั้นนะครับ
ฮะ ครับครับ
เอ่อไม่ต้องจัดลำดับความสัมพันธ์ระหว่างสถาบันพระมหาพระมหากษัตริย์กับมวลชน
อืม
แมส ซึ่งอาจจะกลายเป็นม็อบ
อือฮึ อือฮึ
นะครับอันตรายนะครับมันมันต้องเป็นกับประชาชนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันนึกไปถึงร่างแก้รัฐธรรมนูญของคุณปิยบุตร
อืม
กับพวกที่พูดว่า ไม่ต้องให้หรือคุณธนาธรหรือคุณช่อที่พูดเลยนะว่าไม่ต้องให้ข้าราชการ คณะรัฐมนตรีทั้งหลายถวายสัตย์
ครับ
ออกสสสวถวายสัตย์ปฏิญาณแล้วนะ
ฮะ
ต่อไปจะต้องให้พระมหากษัตริย์นั่นแหละ ถวายเอ่อเขาเรียกอะไรกล่าวคำปฏิญาณต่อสภาผู้แทนราษฎร
ฮะ
อันนี้มันชัดมากในเวทีอภิปรายของหลายที่นะครับเอ่ออันนี้คือการจัดระดับความสัมพันธ์หรือไม่ที่ที่กังวลนะ
ครับ
อันนี้อันนี้ผมเห็นใน เอ็ม โอ ยู แล้ว เรียนตรงๆว่าก็ยังไม่ใช่
อือฮึ
คุณว่า
ครับ
ท่านผู้ฟังครับ ร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยเขียนคำปรารภ ในหลักการเหตุผลของกฎหมายเขียนคำปรารภ
อืม
เหตุจึงมีเกิดความนู่นนี่นั่นจึงแก้จึงขอแก้ไขกฎหมายอย่างนี้ เหตุให้มีเรื่องปัญหาจราจรจึงได้เขียนกฎหมายแบบนี้
ครับ
ผลแห่งทางบังคับเนี่ยไม่มี เขาเรียกคำปรารภอันนั้นคำที่เขียน เอ็ม โอ ยู ว่าเอามาตราหกของรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน ซึ่ง
อืม
ได้มีการเตรียมการจะยกเลิก โดยการออกประชามติให้สสรมาจากการเลือกตั้ง ซึ่งถ้าดูนับการคะแนนก็จะมาจากพรรคการเมืองทั้งหมดนะครับส่งคนลงแล้วก็ไปร่างรัฐธรรมนูญ
ครับ
นะครับก็เป็นไปตามเสียงที่เลือกแต่ละพรรคนะครับ ก็จะเกิดการร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งหมด มาตราหกที่เขียนก็จะไม่มีความหมายอะไรหรือจะไม่อยู่นะครับอันนี้ผมตั้งไว้ก่อนนะ
อืม
และจะพูดถึงมาตราอื่นๆที่จะถูกแก้ไขโดยไม่มีกรอบการร่างรัฐธรรมนูญผมย้ำว่าการร่างรัฐธรรมนูญที่ไม่มีกรอบอันตรายอย่างยิ่งต่อประเทศไทย ไม่ได้หมายความผมไม่เชื่อใจคนร่างรัฐธรรมนูญที่มาจาก การเลือกตั้งของประชาชนนะ
ครับ
ไม่ไม่ไว้ใจใครเลยก็ตามร่างมาจากเผด็จการก็ไปเพื่อเผด็จการร่างมาจากนักเลือกตั้งก็ไปเพื่อนักเลือกตั้ง
อือฮึ
ร่างมาจากคนที่คิดร้ายต่อสถาบันก็ไปในทางที่คิดร้ายต่อสถาบัน
ฮะ
รัฐธรรมนูญไม่ได้บอกว่าจะต้องไปทำประชามติทุกครั้งนะครับเพียงแต่ธรรมเนียมที่ใช้เมื่อปีห้าสิบและหกสิบจึงไปทำประชามติ หลายครั้งไม่ได้ทำประชามติ แล้วก็หลายครั้งเป็นไปตามกระแส และในหลายมาตราถูกซุกซ่อนบางประเด็นไว้ถ้าเขียนแล้ว มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงในทาง ที่ไม่ดีแล้วเราอ่านไม่ไม่หมดไม่มีใครอ่านรัฐธรรมนูญครบทุกมาตราหรอก
อืมอืมอืม
นะครับ ผมเนี่ยอ่านทุกมาตราแต่อย่างหลวมๆแต่ถามว่า
ฮะ
แม่นทุกมาตรามันไม่แม่นหรอกครับถ้าแม่นเนี่ยเราก็เป็นนักอักษรศาสตร์ไปแล้ว
อืม อ่าฮะ
นะซึ่งไม่ใช่ มันอยู่ที่การใช้ ทีนี้ ผมพูดถึง เอ็ม โอ ยู
อืม
ที่ยังไม่สบายใจนะ
ครับ
ผมผมคิดว่าสังคมกำลังหลงทาง
อือฮึ
ว่าไอ้คำปรารภที่เขียนไว้ในมาตราหกเนี่ย กับ ข้อต่างๆใน เอ็ม โอ ยู ยี่สิบสาม ข้อก็ดีแล้วก็ข้อมันเหมือนคุณสมบัติลักษณะต้องห้ามนะครับ
ครับ
ที่ที่เขียนไว้ว่าเอ่อเขามีคุณลักษณะยังไงถึงจะเป็นสสเป็นรัฐมนตรีได้ลักษณะต้องห้ามเป็นยังไงได้เนี่ยนะ มันเขียนบอกว่าจะทำทั้งหมดเนี่ย ยี่สิบสามข้อเนี่ยแล้วยังมีข้อเว้นน่ะอีกห้าข้อ
ฮะ
ในห้าข้อเนี่ยชัดเจนว่า คุณพิธาให้สัมภาษณ์เอง ว่าพรรคก้าวไกลจะเสนอการแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสองต่อไป
อืม
นั่นหมายความว่า ใน ความหมายที่ผมบอกคือ อันเมื่อสักครู่เนี่ยมันเป็นคำปรารภ มันไม่ได้อยู่ในข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งเขาเขียนเลยว่าเขาจะร่างรัฐธรรมนูญใหม่
ครับ
เขาไม่ได้เขียนเลยว่าข้าพเจ้าทั้งหมดในแปดพรรคนี้จะไม่กระทำการใดๆอันเป็นการที่ ละเมิดพระมหากษัตริย์อันเป็นที่เคารพรัก ของคนคือถ้าเอานี่มาใส่ข้อหนึ่งเนี่ยมันจบนะ
อืม
มันไม่ใส่ไง
อืม
มันไม่ใส่มันไม่ใส่พับมันก็เลยเป็นแค่คำปรารภไงแต่ไปเขียนเปิดในข้อข้อห้าไว้ในในสิ่งที่จะทำได้คือแต่ละพรรคมีสิทธิ์เสนอนโยบายของตัวเอง
ฮะ
นะทำตามนโยบายอีกแล้วก็กลุ่ม ในแกนของพรรคก้าวไกลเนี่ยหลายคนก็ออกมาบอกว่าอันเนี้ยแค่แค่ส่วนเดียวที่เหลือเนี่ยเขาจะผลักดันทั้งหมดและจะเคลื่อนไหวต่อในสามร้อยนโยบาย
ครับ
อย่างนี้เป็นต้นเนี่ย
อืม
ก็แสดงว่าเรื่องหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยไม่หยุด คุณพิธาเซ็น เอ็ม โอ ยู กับแปดพรรคซึ่งผมก็ต้องตั้งคำถามไปไปถึงสองคุณหญิงนะ
ฮะ
สองคุณหญิงผมไม่ได้ไม่รู้ใครนะ
ครับ ฮะ ฮะ
ว่าว่าว่าคุณหญิงหนึ่งนะออกมาประกาศแล้วคุณคุณหญิงหนึ่งอยู่ behind the scene เนี่ยนะ
อะฮะ
ว่าตกลงจะเอายังไงเพราะ สังคมอาจจะสับสนว่าไม่แก้แล้ว
ครับ
แต่ คนที่ทำกฎหมายทุกคนทราบว่าอยากแก้อยู่
อืม
ชัดเจนนะและยังมีการเดินนโยบายที่เรียกว่าปฏิรูปสถาบันกษัตริย์อยู่
ฮะ อืม
นะครับซึ่งก็จะเดินสองขาแบบที่เคยเสนอกฎหมายแล้วใช้ม็อบ ม็อบเป็ดบ้างม็อบอะไรบ้างมากดดัน
ครับ
เมื่อวานก็เดินสองขาด้วยการ ตบอะไรนะด่าไปชมไปจูบไปกับสวบางคนก็เคลื่อนไหวไปในสวทุกคนสวทุกคนถูกทาบทามนะครับให้
อา
ตอบรับด้วยสภาพแวดล้อมโดยเฉพาะสวที่อยู่ต่างจังหวัด นะครับเขาจะหาทุกช่องทางนะครับให้เพื่อนลูกบ้าง ให้ หมอที่ดูแลรักษาพยาบาลบ้างให้อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
ครับ
แวดล้อมมาหาสวแต่ละคนทุกคนทุกคนทุกคน นะครับตอนนี้ ก็ เป็นความคืบคลานที่ ทำมาจากวันนี้จนถึงอีกหกสิบวันข้างหน้าที่ยังที่ยังแม้จะเลือกวันที่สิบห้าสิงหานี่นะครับ
อืม
ก็จะเปลี่ยนใจสวทุกคน ด้วยการบอกว่าให้เลือกคุณพิธา
อืม
ซึ่งผมคิดว่า ก็ทำไปละแต่ความเห็นผมเนี่ย ผมคิดว่าไม่ถูกต้องเพราะเพราะว่าสวควรใช้วิจารณญาณเหมือนกับเมื่อวานเนี้ยเราเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบกรรมการ
ฮะ
อย่างเช่นปปชเรามีมติไม่เห็นชอบ
ครับ ครับ
หนึ่งร้อยสามสิบแปดต่อสี่สิบเอ็ดและงดออกเสียงยี่สิบห้า
ฮะ
เช่นกันกับคตง เราก็มีความเห็นชอบไปทั้งหมดเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้น วันนี้ถ้าเราให้ ผู้ที่จะสมัคร เป็นกรรมการ องค์กรอิสระหรือผู้ที่สมัครเป็นนายกรัฐมนตรีมาวิ่งล็อบบี้เนี่ยนะครับ
อือฮึ
ผมเกรงว่ามันทำให้สวไม่เป็นกลางแล้วไปประกาศ
ฮะ
ตัวเนี่ยนะครับเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยมันจะเกิดจิตวิทยาหมู่
ครับ ฮะ
ซึ่งผมคิดว่าน่าจะขัดกฎหมายครับ
ครับ ขัดกฎหมายยังไงครับพี่เอคือคือหมายความว่า
ก็ก็สวก็ต้องดำรงความเป็นกลางไม่อยู่ภายใต้เอ่อ เอ่อการครอบงำของใครอ่ะนะครับ
แรงกดดันอ่าอ่าอ่าครับครับ
อ่านะฮะแล้วก็ตอนนี้ก็ทั้งข่มขู่กดดันเนี่ยของผมเนี่ยนะ
อ่า ครับ
เอ่อพูดตรงๆนะใน Facebook สาธารณะผมเนี่ย
ฮะ ครับ
เอ่อก็เข้ามา ไอ โอ เข้ามาตลอด
เออฮะ
แล้วก็แรกๆก็ด่าทอปากเสียเทเสียนะ
อืมอืมอืม
แล้วผมก็บล็อกบล็อกบล็อกแล้วก็รายงานไปที่ Facebook หมด
ครับ
ตอนหลังก็พอรู้ว่าเราแข็งที่จะไม่ยอมให้ ถูกด่าได้
คนมาอ่าฮะ
ก็เปลี่ยนใหม่
ครับ
ก็จะเป็น ไอ โอ มาผมอายุสิบเก้าครับเพิ่งเลือกตั้งครั้งแรกครับคุณอาครับ
อ่า
ขอปรึกษานู่นนี่นั่นอันนี้คนผม
อ๋ออ๋ออ๋อเอาเอาน้ำเย็นเข้าลูบ
ผมอายุยี่สิบกว่า
อ่าโอเคห
อ่า
ลังจากน้ำร้อนสาดแล้วรู้สึกว่าเออสวสมชายไม่ตอบรับ
ไม่ได้
<laughs> ก็เลยเอาน้ำเย็นเข้าลูบ
พอดีสามศาสตร์ผมไม่ผมผมไม่ใช่ตัวเองเองที่กลัว
<laughs> พี่เอ๋แล้วแล้วขณะเดียวกันเนี่ยคือแน่นอนเรื่องถูกกดดันเนี่ยสวก็ก็เราได้ยินแล้วว่าหลายๆคนถูกกดดันจากหลายฝ่ายเออทั้ง Facebook ออนไลน์หรือแม้แต่โอส่งคนโทรมาหาส่งพรรคพวกของพรรคพวกโอ้ใช้หลายวิธีเหลือเกินทีนี้สวได้คุยกันเองบ้างไหมครับจนถึงนาทีนี้เป็นยังไงกันบ้างอืม
ยังกดดันคุกคามอยู่ใช่ คุยคุย คุยครับเมื่อวานผมก็
ห้าห้าห้า
ก็ก็ถามอันที่หนึ่งคือเอ่อ ที่คุณพิธาให้สัมภาษณ์ว่าทีมงานเจรจาได้เอ่อเจรจาเป็นที่เข้าใจแล้วกับสวเนี่ยผมก็เดินถามทั่วแหละครับว่า
ครับ เขาเจรจากับใคร <laughs> ฮะ
ใครถูกเจรจาบ้าง เออเขาก็แซวว่าสงสัยเจรจากับสมชายแสวงการผมบอกเอ๊ะถ้าเจรจากับท่านสมชายวงศ์สวัสดิ์น่าจะใช่มั้งถ้าเจรจากับสมชายแสวงการไม่น่าจะใช่
ฮะ เออ ฮ่าฮ่าฮ่า
ไม่มีนะครับ
อืมอืมอืม
ก็มีการติดต่อเหมือนกันนะครับว่าให้จัดทีมเล็กให้ผมเป็นหัวหน้าชุดเจรจาผมบอกว่าไม่ได้หรอกครับคือผมถือกติกาว่าผมยังคุณยังไม่ได้เป็นสสสองเนี่ย การทำแบบนี้เป็นการล็อบบี้และสาม
อืม
ผมไม่สามารถไปเจรจาแทนใครได้
อืมอืมอืม
ผมเป็นตัวของผมหนึ่งคนในสองร้อยห้าสิบ
ครับ
นะครับจะไปเจรจาแทนสวทุกท่านคงไม่ได้และผมก็ไม่เจรจา
อืม ครับ
นะครับก็ปฏิเสธนะครับ ส่วนคนอื่นนะครับที่รับทราบคือสวที่มาจากการสรรหา
ฮะ
กันเองนะครับในต่างจังหวัดโดยเฉพาะภาคอีสานเนี่ยโดนโดนหนักมากนะครับโดนหนักมากเมื่อวานเมื่อวานแต่ละคนเนี่ยท่านเล่าให้ผมฟังเช่น
ครับ ฮะฮะ
ท่านต้องออกไปวิ่งตอนเช้าไปออกกำลังกายเนี่ยโดนล้อมเลยนะครับโดนล้อมก็จะมีคนเข้ามาหาแล้วก็อย่างที่ผมบอกบางคนเป็น
ครับ
เจ้าของโรงพยาบาลบางคนเป็นต่างๆก็จะให้ไปหาลูกไปหาหมอที่ทำงานด้วย
อืม
นะครับบางคนเป็น เครือข่ายของ เขาเรียกอะไร เอ็น จี โอ หรือว่าเครือข่ายในท้องถิ่นที่ทำงานร่วมกันเนี่ย
อา ครับ
ก็จะไปแวดล้อมให้ให้ทำคือผมเรียนว่าการเลือกของสวเพื่อให้เกิดความสงบเรียบร้อยของบ้านเมืองให้เกิดการเดินหน้าประเทศไปได้
อือฮึ
เราไม่เคยคิดขวางทางน้ำที่ไหลเชี่ยว
อืม
โบราณบอกชัดเจนครับน้ำเชี่ยวอย่าเอาเรือไปขวาง
ครับ
พวกเราไม่เคยคิดที่จะเป็น เรือไปขวางน้ำเชี่ยวเพราะมันล่มแน่แต่พวกเรา
ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า
ที่อาวุโสทั้งหลายเนี่ยก็คุยกันว่า ถ้าเราสามารถให้ชัดเจนว่าเราเป็น เขื่อนเล็กๆฝายแม้วแต่ละห้วงเป็นคลองซอยที่แยกน้ำออกไปตามไร่นาให้
ฮะ
เกิดกล้าผลิตใหม่อาจจะไม่ใช่กล้าแบบพรรคก้าวไกลอาจจะมีกล้าหลายหลายแบบนะครับต้นไม้ที่จะเกิดงอกงามเนี่ยอย่าไปปิดกั้นเลยนะครับน้ำเหล่านี้จะใช้ประโยชน์ได้
ครับ ฮะ
แต่ถ้าเราไม่กั้นและไม่ขวางเราไม่ชะลอน้ำเลยเราปล่อยให้น้ำเนี่ยไหลลงมาท่วมเมืองเหมือนคราวที่ปีห้าสี่ท่วมกรุงเทพมหานครทั้งหมด
อะฮะ
นะครับ สุดท้ายไม่ได้ประโยชน์อะไรแล้วน้ำก็ไหลลงทะเลไป
อืม
ไอ้นี่คือความเสียหายนะครับเพราะนั้นเนี่ยสิ่งที่ประชาชนเลือกมาเนี่ยเราจึงจะต้องพิจารณาแน่นอน
ครับพี่เอ๋ผมผม
นะครับภายใต้หลักเกณฑ์ว่าประเทศจะต้องเดินไปได้ด้วยความมั่นคงครับ
ครับ คือ คือผมเองก็ติดตามสื่อไม่ว่าจะ จะเป็นทางไหนเนี่ยนะครับ ผมกลับมองว่าสวกิติศักดิ์ไหลเชี่ยวกว่าพี่เล็ก <laughs> พี่ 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 พี่เอกครับ คือสวกิติศักดิ์เสียงเข้มมาก คือถ้าจะบอกว่าเสียงก้าวไกลไหลเชี่ยวเนี่ย แหม่ก็ดูแล้วไม่เชี่ยวเท่าไหร่ แต่สวกิติศักดิ์ไหลเชี่ยวมากพี่เอกครับ โอ้ยืน
ก็ห้ามแกไม่ได้แกก็เอ่อเคยเป็นเคยเคย
อ่ะใช่เป็นเอกสิทธิ์ คือคือใครก็เป็นคนนั้นเข้าใจ
เคยเป็นผู้นำชาวนาเอ่อที่
อ่า
เอ่อพูดตรงๆว่าแกเป็นผู้ชำนาญชาวนาที่มีปัญหากับ ชาวนาที่ฆ่าตัวตายตอนคดีคุณยิ่งลักษณ์
อ๋อจำได้ครับ ครับครับ
นะครับแล้วแกก็ต้องมาปิดกระทรวงพาณิชย์เพื่อทวงเงิน
จำได้
เอ่อปิดหน่วยราชการต่างๆเพื่อจะขอเงินให้กับชาวนานะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
เอ่อก็ก็ยังมีลักษณะของผู้นำชาวนานะอันนี้ก็ก็เป็นเป็นของท่านคนเดียวนะครับที่ออกมาในลักษณะที่ตอบโต้
ฮะ อืมอืมอืม ครับ
ชัดเจนนะครับ
ครับซึ่งก็ ก็ก็ก็
ส่วน
ก็เป็นเอกสิทธิ์ คือตอนนี้เนี่ย เอา สววันชัย อาจารย์วันชัยของเรานี่แหละ ก็แหมใกล้ๆอยู่แถวนี้ สวสมชัย หรือสวกิติศักดิ์เนี่ย แต่ละท่านก็มีทิศทางคำอธิบาย คือคำอธิบายอาจจะไปทางเดียวกัน หรือคนละทางกัน หรือแม้แต่อาจารย์คุณ คุณหญิงหมอพรทิพย์ ท่านก็อธิบาย คือทุกคนมีวิธีของตัวเองนะฮะ แต่ก็พอจะเห็นจุดยืนที่แต่ละคนก็ ก็มีความแตกต่างกันอยู่พี่เอไม่ใช่ว่าว่าจะไปทางเดียวกันหรือว่าจะถูกล็อบบี้หรือว่าจะกลัวอำนาจน้ำไหลเชี่ยวอะไรก็ตามเนาะเออผมก็เลยยังมองไม่ออกว่าเอ๊ะมันจะออกทางไหนกันแน่พี่เอครับ
ครับก็สรุปก็คือว่าจะหาอันไหนได้เนี่ยผมก็บอกเพิ่งสิบวันเอง
อ่า ฮ่าฮ่า
อีกอีกอีกอย่างน้อย กกตรับรองภายในหกสิบวันซึ่งอาจจะเร็วเป็นสี่สิบห้าวันนะฮะ
ครับ
เร็วที่สุดก็คือการเลือกนายกรัฐมนตรีปลายเดือนกรกฎาคม
อือฮึ
หรือ เต็มแม็กซ์สุดก็คือสิบห้าสิงหา
ครับครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ตั้งคำถามเมื่อวานนะครับก็เจอนักข่าวเยอะน้องๆแต่ผมบอกไม่ไม่มีสัมภาษณ์นะครับเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เขา จะต้องไปตกลงกันเองให้ได้ในพรรคร่วมรัฐบาลและระหว่างคุณพิธากับพรรคก้าวไกลแกนนำ นะครับเหนือ เหนือสสมีพรรคเหนือพรรคมีประชาชนเหนือประชาชน มีแกนนำเหนือแกนนำมีนายทุนพรรค
โอ้ โอ้
เคลียร์ไหม
โอ้
ที่ที่ที่ยังเคลียร์ไม่ได้คือแกนนำแกนนำจริงของพรรคก้าวไกลไม่ใช่คุณพิธา
ฮะ
behind the scene ดูเห็นก็เห็น นะครับเมื่อวานก่อนพอคุณพิธาแถลงปั๊บแกนนำก็แถลงตบปากคุณพิธาทันทีเลย
โอ้
ชื่ออปิยบุตรไง
อืมอืมอืม
แกนนำถัดมาคือธนาธรที่ยังเงียบอยู่
อืมอืม
นะครับ
อืม
ช่อเนี่ยไม่ใช่ผมบอกเลยแกนนำคือสองคนในทุนพรรค
อืม
ก็ต้องไปดูว่าคุณธนาธรนั่นแหละแล้วก็มีข้างหลังอีกไหมนะครับ
อืม อืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย เหนือสสมีพรรค เหนือพรรคมีประชาชนเหนือประชาชนมีแกนนำเหนือแกนนำมีนายทุนพรรค
อืม
เพราะฉะนั้นไปตกลงกันให้เรียบร้อยก่อนว่าเก้าอี้ประธานสภาคุณปิยบุตรประกาศกร้าวแล้วว่า ไม่ให้พรรคเพื่อไทยก้าวไกลต้องเป็นเองเพราะประธานสภาสำคัญมากในการกำหนด
อืม
การเข้าหรือออกของ การแก้ไขกฎหมายต่างๆ
ญัตติต่างๆอืมครับครับครับ
ใช่ครับถ้าประธานสภาแบบท่านชวนเนี่ยท่านเห็นว่ามาตราหนึ่งร้อยสิบสองขัดรัฐธรรมนูญมาตราหก
อ่า ไม่ให้เข้าตั้งแต่ต้นอืมอืมครับครับ
มาตราอื่นๆท่านไม่เข้าแต่ถ้าคนที่วิ่งอยากจะเป็นนะเอ่อก็คือคุณเอ่อ อะไรนะ ณัฐวุฒิบัวปทุมแย่งกับเอ่ออีกคนนึงอ่ะสสสสที่เป็นทนายมุสลิมอ่ะนะชื่ออะไรจำไม่ได้นะ
อ่าฮะ ครับ ครับ ครับ
โอเคก็ก็แล้วก็มีเสียบที่คุณหญิงหน่อยอาจจะเสนออาจารย์โภคินเนี่ยนะครับ
อ่าครับ
ขณะที่เพื่อไทยก็วางตัวไว้มีคุณชลน่านมีคุณเอ่อชูศักดิ์ศิรินิลแล้วก็มีคนแข่งคือคุณสุชาติตันเจริญ
อือฮึ ครับ สุชาติตันเจริญครับครับครับ
นะครับอ่าก็มีเสียบเสียบนิดหน่อยคือสุทินคลังแสงอย่างนี้เป็นต้นนะ
อ่าฮะ
อ่าส่วนอาจารย์ชัยเกษมก็มีข่าวตอนแรกแต่ผมคิดว่าอาการไม่สบายอาจจะอาจจะ
อ่าท่าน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 ดีขึ้นหรือยังฮะคือท่านโอ้ท่านนี้พูด
อ่ะดีดีขึ้นระดับหนึ่งแล้วแต่ว่า
อ๋อครับครับ
อาจจะไม่รับเพราะตำแหน่งประธานเนี่ยก็หนัก
ครับ
นะครับ
ครับ
เอ่อก็ก็อยู่อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้คือยังตกลงไม่ได้เช่น
ห้า
หนึ่งเก้าอี้ของพลตำรวจเอกเสรีเนี่ยให้รองนายกคุมสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
อ่า
คำถามตาเขียวมาจากพรรคเพื่อไทยเลยว่าใช่เหรอ
ใช่เหรอมีเสียงเดียว
ใช่
ฮะฮะ
แล้วก็มีข่าวลือว่าจิ้งจกในนั้นบอกว่าขออีกเก้าอี้ด้วยนะ
เออ
ร้องเฮ้ยตกลงเนี่ยหนึ่งเสียงขอสองเก้าอี้อันนี้ผมไม่รู้จริงเท็จนะ
ฮะฮะ
ถัดมาของคุณหญิงหน่อยเนี่ยได้หนึ่งเก้าอี้สทหนึ่งแล้วนะครับ
เออเออ
เอ่อควบรองนายก
ครับ
และ ยังจะได้ยังขอเสนออาจารย์โภคินเป็นประธานสภา
โอ้
คำถามก็คือได้หรือ
อืม
ถัดมาอีก เอ่อเพราะมีคนบอกว่าอาจารย์โภคินเป็นคนร่าง เอ็ม โอ ยู อ่ะผมผมเล่าความลับให้หมดเลยแล้วกันอ่ะ
อ่า
แล้วยังจะขอให้เพื่อนผมสองคนเนี่ยที่อยู่ไทยสร้างไทยเนี่ยคือคุณสุพันธ์มงคลสุธีกับคุณถากรเนี่ยเป็นรัฐมนตรีอีก
ครับ ห้า
คำถามจากเพื่อไทยก็เอาได้เหรอ
ห้า
หกคนเอาสี่เก้าอี้ ถ้าก้าวไกลยอมก้าวไกลก็ถามกลับมาอีกว่าอ้าวแล้วก้าวไกลเนี่ยร้อยห้าสิบสองเนี่ยมันต้องหารหกสิ
<laughs> อืม
ทำไมเอาไปหารเพื่อนหมดล่ะ
อืม
นะหรือหรือว่าอยากได้เป็นนายกรัฐมนตรีก่อนขอกลุ่มสภาพ
<chuckles>
ทั้งหมดไว้ก่อน
อืม
นะครับ
อืม
นะครับแล้วค่อยจัดการเช่นว่าเอ่อไม่สนใจหรอกว่าหนึ่งร้อยสิบสองจะแก้หรือไม่เพราะถ้าเป็นประธานสภาแล้ว สามารถให้ ไอลอกับพรรคภาคประชาชนไปเคลื่อนไหวมาแก้ได้
อืม
สามารถที่จะทำประชามติ ล้มรัฐธรรมนูญและร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมาใหม่โดยสสรที่ควบคุมได้
ห้า
สามารถที่จะคุมกระทรวงยุติธรรมไม่ว่าจะคดีทุจริต
ครับ
นะครับหรือคดีนิรโทษกรรมหนึ่งหนึ่งสองซึ่งอันนี้อยู่เบื้องหลังหมดที่กำลังเตรียมนะครับ
ห้า อืมอืม
เอ่อคุมกระทรวงกลาโหมที่คิดว่าเอ่อจะทำให้ทหารไม่ปฏิวัติซึ่งผมคิดว่าเอ่อระวังนะตอนนั้นชาติถูกจับแล้วก็จับโดยทหารนะ
อ่า <chuckles> ห้า
<laughs> ไปคุมกระทรวงกลาโหม
ถูกจับ เออตอนบนเครื่องบินเลยอืม
อาจจะโดนจับหรือหรือไปคุมกระทรวง
อืม
กระทรวงการต่างประเทศก็ เอ่อเพื่อจะไปให้ตามใจสหรัฐอเมริกา
อืม
นะครับซึ่งผมพูดตรงๆว่าสหรัฐอเมริกากำลังต้องการฐานทัพ
อืม
อู่ตะเภาเป็นฐานสำหรับการควบคุมทั้งกองเรือและกองบินที่จะต่อเชื่อมนาโต้สอง
อือฮึ อือฮึ ฮะ
ย้ำนะครับว่าจากญี่ปุ่นเกาหลีใต้ไต้หวันฟิลิปปินส์ไทยเป็นจุดที่ต้องการแล้วก็เชื่อมอินเดียนะครับปิดล้อมจีน
อืม
แล้วสิ่งที่จะตามมาคือการตัด One Belt One Road ตรงเส้นเส้นชุมพรระนองและ คลังน้ำมันหรือโรงกลั่นน้ำมันที่
อือฮึ
เอ็ม บี เอส จะมาสร้างหกแสนล้าน
ห้าห้า
ไอ้นี่คือสิ่งที่ ตัดเส้นทางการเดินเรืออ้อมแหลมมาลายูขาไปเจ็ดขากลับเจ็ด
อือฮึ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อเรือนึกง่ายๆนะครับวิ่งมาจากแปซิฟิกก็มาเติม มาส่งของเข้าด้านด้านชุมพรแล้วก็กลับออกไปแล้วก็เอาคอนเทนเนอร์ลงแล้วก็ให้รถไฟหนึ่งร้อยเก้าสิบกิโลวิ่งมาเรือที่มาจากมหาสมุทรอินเดียก็มารับปุ๊บแล้วก็ขึ้นไปเติมน้ำมันออกไป
ครับ
ผลถ่ายตรงนี้จะทำให้ประเทศไทยตรงนี้เป็นจุดศูนย์กลางที่ดีมากนะครับก็
อือฮึ ฮะ
มหาอำนาจเขาสู้กันระหว่างสหรัฐกับจีนตรงนี้ก็เป็นจุดยุทธศาสตร์
ครับ
รวมถึง อู่ตะเภาถ้าตั้งขึ้นมาปั๊บ เราจะเจอปัญหาระหว่างเวียดนามกัมพูชาและลาวซึ่งเคยถูกฐานบิน บี ห้าสิบสอง จากอู่ตะเภาไปทิ้งระเบิดทันทีความคลางแคลงใจใน
อืมอืม
สุวรรณภูมิในอาเซียนจะเกิดขึ้น
ครับ
ปัญหาที่ถัดมาคือคนที่เชียร์ก้าวไกลขนาดนี้ตอนแรกสามวันแรกในโทรมาล็อบบี้ผมหมดนะ
ครับ
แต่คนที่เป็นผู้ใหญ่ที่ลูกพาไปเลือกเลยนะครับและเป็นพ่อค้าเป็นเจ้าของโรงงานอุตสาหกรรมตอนนี้ตระหนกมากเลยครับ
ฮะ ฮะ
เพราะกลัวเรื่องพม่า
เออ
นะครับคุณพิธาประกาศว่าจะเข้าไป
ครับ อืม
ฟื้นฟู Human Rights ในพม่า
ครับ
ตามที่สหรัฐออกเช่นลงนโยบายโหวต sanction พม่าก็จะเกิดปัญหาพรมแดนทันทีหรือเข้าไปแทรกแซงส่งส่งอาวุธ
อืมอืม
ให้กับนักศึกษา
ครับ
นะครับก็จะเกิดปัญหาขึ้นนะครับโอเคก็โดยสรุปว่าที่เกิดปัญหาขนาดนี้ยังไม่ยุติ
ครับ ฮะ
สิ่งที่เมื่อวานผมบอกนักข่าวว่าไม่มีข่าวแต่คุณไปทำข่าวผิดแล้ว เพราะยังเหลือเวลาอีกตั้ง หกเจ็ดสิบ วันทำไมคุณไม่ไปถามว่า พรรคร่วมรัฐบาลที่ตกลงกันในขณะนี้เนี่ย คุณตกลงกันได้แล้วจริงหรือเปล่าในเรื่องโควต้ารัฐมนตรี
อือฮึอือฮึ
คุณ ในแต่ละนโยบายของพรรคที่ยังไม่ได้เอามาใส่ที่หาเสียงไว้กับประชาชนนั้นเนี่ย
ครับ
จะทำอย่างไร
อืม
นโยบายเรื่องของ ปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ที่ คุณพิธากับพวกเสนอไว้คุณธนาธรคุณปิยบุตรเสนอไว้เนี่ย มันยังซ่อนอยู่ตรงไหน
อาครับ
คนไทยยังคลางแคลงใจมากผมเนี่ย เรียนเลยว่าผมอ่านแล้วผมก็บอกว่าอันนี้มันลับลวงพรางจริงๆมันไม่ใช่สัญญาที่ตรงไปตรงมาเนาะ
อาครับ ครับ
อ่า
ด่านใหญ่ก็ยังอยู่นะครับอย่างเช่นคดีคดีคดีก็ยังค้างคาเพราะว่าต้องรับรองสสก่อนดังนั้นเนี่ยโอ้อีกหลายด่านตอนนี้เราก็
ไม่ว่าคุณจะ ยังอยู่ยังอยู่ แต่คดีคดีไม่ไม่ไม่อันนี้อธิบายเลยนะ
ฮะ
ไอ้คนที่คิดว่าจะอันนี้เขียนในไลน์กันแต่ผมบอกไม่จริงนะครับ
ครับ
คือหนึ่งเขาต้องรับรองสสนะครับจากนั้นเนี่ยถึงจะส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยคดี
อืมครับ ใช่
ไอจีวีได้
ต้องต้องรับรองสสก่อน
ก็ใช้เวลาประมาณห้าเดือน
ครับ
ห้าเดือนเนี่ยคุณพิธาก็ต้องโหวตเป็นนายกหรือไม่เป็นนายกก่อนครับ
อืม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 
ส่วนคดียุบพรรคเนี่ยผมว่าไม่ง่ายนะครับที่ว่าคิดกันนะครับ
ฮะ ครับ
ก็ถ้ายุบเนี่ยก็จะมี น่ากังวลอยู่สองพรรคอยู่แล้วคือเพื่อไทยกับก้าวไกลแต่ว่าคดียุบพรรคเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆหลักฐานต้องมั่นคงแน่นหนา
เป็นมั่นเป็นเหมาะเอาละครับพี่เอกครับเดี๋ยวกลับมาในรอบต่อไปนะครับยังมีเวลาอีกมากเหลือเกินระหว่างนี้ครับขอบพระคุณอย่างสูงครับสวัสดีครับ
ใช่ สวัสดีครับ
เอฟ เอ็ม ร้อยห้า Smile Thailand